เอาละครับทุกคนครับกลับมาสู่เบรกที่ 4 กันแล้วนะฮะกับช่วงนี้ครับช่วงปล่อยคลิปสนับสนุนโดย Tree Broadband อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนั่นเอง คลิปวันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของจักรยานนะครับผมถามโจอี้ดีกว่าว่าปั่นจักรยานครั้งแรกเป็นตอนกี่ขวบ
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งเลยเหรอเร็วมากเลย
ใช่ คือแบบว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเก่งมากๆ
<laughs> ตลอดเลยนะฮะเอาเลยจะเก่งเท่าคลิปนี้หรือเปล่าไปดูกันดีกว่า
อยากเห็นมากว่าจะสู้โจอี้ได้ไหม
เอ้ยโจอี้เก่งกว่าอยู่แล้ว
ขอยอมขอยอม
นี่นะครับเป็นการปั่นจักรยานกายกรรมนะฮะโอ้โหอย่าง เมฟเลยอ่ะ
แม่แปลว่า
เมืองจีนแน่นอนแปลว่าเทพ
เทพ
นี่ปั่นกันสองคนนะฮะแล้วยังไงต่อ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โหน้อง
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
น้องเปลี่ยนคันกันกลางอากาศเลยนะ โอ้โห เสียวหน้าเหลือเกิน โจอี้เป็นไร โจอี้ถึงก็บิดเบี้ยวตัวเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่บนจักรยานหมดเลยนะ ไอ้ยะ
เฮ้ยทำไมเก่งมากเลยเนี่ย
คันเดียวปั่นกัน4 คนนะ โอ้โหแต่ก็ยังสู้โจอี้ไม่ได้หรอกนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะแหม ผู้เสี่ยวคนกลางจะหล่นลงมาไหมเนี่ย เขาเก่งกันมากเนาะ
โอ้โห นี่ต้องใช้แบบสดประสาททั้งหมด
3 คันปั่นทั้งครอบครัวทั้งตระกูลเลยอย่างนี้
คนกลางนี่ดีใจสุดเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ ฉันเหมือนอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วปล่อยล่วงอย่างนี้เลยนะ
อุ้ย
โอ้โหแล้วเพลงบอกว่า เพลงบิวมากนะครับ
นี่เขาอายุกี่ขวบทำไมตัวเล็กๆ
20 กว่าๆแล้วเขาไม่โตกันแล้ว นะความสามารถสูงสุด
โอ้โห
ชาวจีนจริง
คลิปเจ๋งมากอ่ะ
นี่มีคนอยู่ข้างล่างคอยเดินดูด้วยเห็นไหมมีคอย save มีคอย save อยู่นะ
อ๋อคอย save ต้อง save ค่ะช่วย save นิดนึงเพราะตีลังกาเลยนะเมื่อกี้
นี่ขนาดมืออาชีพมีคนคอย save เลยนะครับผู้ชมครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
โอ้ ถูกต้อง อุ้ยโอ้โหดิ ทำได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหทำได้ยังไงอ่ะ เอาล่ะเอาล่ะโจอี้ต้องยอมแพ้
มีล้อช่วย2 ล้อข้างๆไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อเหรอโอ้โห
เฮ้ย
ยังมีอาเฮียคอย save ตลอดเวลานะ
หัวใจน้องจะวายอ่ะ
แหมโจอี้เธอก็เวอร์ไป
เฮ้ยจริงพี่นิว
ทำได้อยู่แล้วนี่วิ่งตามกระโดดขึ้นปั๊บขี่คอเลย โอ้โห โอ้โหเฮ้ยจริงๆจอดรับก็ได้นะไม่ต้องขับไปตลอดเวลา
โอ้
เหมือนแบบสมมติเราขับไปในอินเดียอย่างเงี้ยมีเด็กขอทานวิ่งตามเราขึ้นมาทำไงเนี่ย โอ้โหขึ้นมารวมตัวกันอุ้ยอุ้ย ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห เอาจริงเลย นี่ฮะสองแถวตกงานเลยนะครับมาเจอน้องคันนี้เข้าไป
โอ้ยนี่มันเยอะเกินไปแล้วมั้ง
เอา หนึ่งสองอึ๊บโอ้มีหัวเรือมีหัวเรือนี
อัน่นี้เป็นลักษณะเป็นท่าของ
ยกมือ นกยูง
นกยูง
แพนรำแพนนะฮะ
นกยูงลำแพนนะคะ อ้าวพี่นิวเข้ามาเป็นนั่งอะไรอยู่ตรงนั้น กลับเข้ามาในรายการได้แล้ว
ดูตลกดีเหมือนกันนะบอกว่าขับแล้วมีคนค่อยเกาะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ลักษณะเหมือนแบบ ยังไงล่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ
อ่ะเอาละฮะ
มาสู่ข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะวันนี้โจอี้มีข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยในเรื่องของ
ครับผม
Mobile Mthai ดอกจัน336 ค่ะตอนนี้นะคะได้จัดแคมเปญพิเศษแล้วนะคะสำหรับบริการลูกค้า AIS โดยเฉพาะเลยนะคะแค่เลือกบริการเสริมมาดามรักทุกสุขเศร้าบอกเล่ามาดามรักเพียงกดดอกจัน614ดอกจัน74สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะคะค่าบริการครั้งละ3บาทเท่านั้นเองค่ะแค่นี้นะคะก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรวยทองได้มากกว่า150รางวัลแล้วค่ะนอกจากนี้ยังมีบัตรเติมเงินมูลค่า500บาท 1,500 รางวัลด้วยกันนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนี้เลยค่ะ
โอ้โหนะฮะและอีกข่าวฝากหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคอหนังนะฮะใครที่ชอบดูหนังทุกวันทุกวันนี้นะครับมีหลายคนเพื่อนผมนะชอบดูหนังมากครับหนังไทยนะครับหนังฝรั่งนะครับหนังเกาหลีหนังญี่ปุ่นหนังทุกอย่างเลยนะครับวันนี้นะครับ mthai.com ของเรานะฮะเปิด section ใหม่มาแล้วนะครับก็คือดูหนัง .mthai.com นั่นเองนะครับดูหนังออนไลน์ไม่อั้นได้มากกว่า
ค่ะ
1,000 เรื่อง
อืม
โอ้โห 1,000 เรื่องดูตาแฉะเลยนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับผมมีหนังทั้งซาวด์แทร็กนะครับทั้งภาคไทยนะฮะ
ค่ะ
หนังหายากนะครับรวมถึงคลิปเซ็กซี่นะครับผมเป็นแบบ High Definition ด้วยเลยนะฮะ
ก็คือเรียกว่าครบทุกรสชาติ
ครบเลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะครับดูหนัง .mthai.com นะครับผม
ค่ะ
DOONUNG นะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้ขอฝากไว้แล้วกันนะครับใครดูรายการเราย้อนหลังนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเข้าไปที่
อ่า
news.mthai.com นะครับ /newsa เองดูทุกเทปตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ
ค่ะ
Facebook ของรายการเรา
อ่า
ที่ facebook.com นะครับ /mthainewsa นะครับไปกดไลค์กันนะครับร่วมพูดคุยกันนะใครไม่เคยกดไลค์ที่นั่นนะครับไปกดไลค์ด้วยไปคุยกันแสดงตัวตนนิดนึงละกันจะได้คุยกันมากขึ้นนะครับนอกจากรายการของเรานั่นเอง
ค่ะ แต่วันนี้นะคะรายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะรายการต่อไปเป็นรายการ
เมนซ่า
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณ Tree Broadband อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเว็บไซต์ mthai.com ค่ะรวมถึง SMS to SMS เลยนะคะที่ส่งเข้ามานะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้นะคะโจอี้และพี่นิวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับรายการ Mthai ข่าวภาคซ่าได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะเวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ